สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ จะทำกับข้าวเลี้ยงแขกนะคะ วันนี้ แขกมาเจ็ดคน เนาะนี่ แปดกับ แปดกับแฟนยายเนาะกินแปดคน เออ แขกมาหกเจ็ดแปดคนกับยายกับแฟน อืมไม่มีหมูนะคะ วันนี้มีแต่ไก่ไก่ไก่มีอยู่หมู ไหนล่ะ นี่ ห้าหรือหกชิ้นไม่รู้ จะจะชุบแป้งทอด อันนี้ก็ไก่ชุบแป้งทอด อันนี้อกไก่นะคะ ส่วนอันนี้น่องใหญ่จะผัด ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใส่ผัดผักหรือจะใส่เป็นผัดขิงเหมือนวันนั้น ยังไม่ดูยังไม่รู้ก่อนนะคะ อันนี้ก็อกไก่ที่เหลือจากตัวนี้มันเยอะเกินเอาไว้ก่อนเพื่อ ใส่ข้าวผัดอะไรก็ว่ากันไป ส่วนอันนี้เห็ดหอม <laughs> ไม่ใช่เห็ดหอมหรอก เห็ดที่ยายตากแห้งวันนั้นแหละ อืม จะผัดมีซั่ว นี่ เนาะส่วนอันนี้ก็เอาไว้ เห็ดผึ้งหวานแช่แข็งเผื่อจะใส่เป็นผัดขิงหรือผัดผักยังไม่แน่ใจดูก่อน เนาะ นี่อันนี้ซื้อมาว่าจะใส่ผัดขิง อันนี้ซื้อมาตั้งแต่วันนั้นไม่ได้ทำ ว่าจะทำเป็นต้มยำเรื่อยนั้นมันหลายอย่างเกินมันต้องฝรั่งเขาไม่กินเหมือนเรา ถ้าต้มเขาก็จะใส่ถ้วยอีกต่างหากเออ ยุ่งยากดูก่อน นี่ อันนี้จะใส่ผัดมีส่วนนะคะ ส่วนปลายายไว้จะทำห่อหมก คือถ้าเราใส่ทำเป็นน้ำน้ำเราก็ต้อง มีจานเพิ่มอีกอะ่ะ เออ เนาะฝรั่งเขาไม่ไม่กินจานเดียวแบบบ้านเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งยายก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะเอาแบบจืดๆง่าย ๆ ไปเลย แต่ผู้หญิงเขากินไม่เยอะ สังเกตดูแล้วผู้หญิงนะ แค่นี้ก็เยอะแล้วที่ยายเคยไปกินบ้านเขาเขาทำแค่อย่างเดียว เนาะ ยายจะทำอะไรเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอด ผัด แล้วก็ข้าวผัดแล้วผัดมีซัว เนาะตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วกินข้าวเที่ยงก่อนนะนี่ไปถ่ายรูปจน ยายจะเตรียมหั่นผักต่างๆ ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอผัดตอนเย็น เตรียมผักผักต่างๆที่จะใส่ อันนี้จะผัดมิซัวเราก็จะหั่น ซอยๆ บางๆ เนาะ แครอทได้แล้วนี่เราจะหั่นกะหล่ำ มันจะแช่น้ำส้มสายชูหน่อย ผักที่ซื้อมาจะล้างดีหน่อย ผักเราไม่เป็นไร พรวดพลาดพรืบเรารู้อยู่เพราะเรามันปลอดสารเนาะ อันนี้เราต้องแช่น้ำส้มหน่อยนึง ยายไปเก็บไอ้นั่นมาดีกว่า ไปดูกุ้ยช่าย ผัดมีผัดมีซัวใส่กุ้ยช่ายอร่อยเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อน แช่น้ำไว้ก่อน อันนี้ผักจะทำห่อหมก เหมือนผัดผักรวมเลย ทำครึ่งไทยครึ่งฝรั่งเนาะ ใส่พริกแกงนิดเดียวกลัวเขาเผ็ด เดี๋ยวจะลวกก่อนนะคะ ห่อหมกปลา ปลาเพิ่งเอามายังแข็งอยู่เลย ขี้เกียจรอแล้วเพื่อน เดี๋ยวจะทำห่อหมกไว้ก่อน ก่อนอื่น แช่น้ำแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว ห่อหมกครึ่งไทยครึ่งฝรั่ง ว่าจะเก็บใบโหระพามาใส่ก็กลัวฝรั่งไม่กิน ก็เลยบอกว่าครึ่งไทยครึ่งฝรั่งนี่แหละ ผักก็นี่ อันนี้ก็ผักแล้วผัดผักรวมแล้วจะผัดขิงว่า คิดก่อน ผัดขิงดีกว่าเนาะ ผัดมีซั่วก็คล้ายๆผัดผักแล้ว มา ทำกันนะคะ <coughs> โอ้ย ยายใส่พริกแกงไปนิดหนึ่งแล้วใส่ผงปาปริก้าไปนิดหนึ่ง เผ็ดเปล่าไม่รู้ ห้ามเผ็ดหน้าฝรั่ง ห่อหมกไทยฝรั่ง เดี๋ยวยายจะใส่ ผงไอ้นี่ด้วยนี่ อันนี้ผงสำหรับเขาทำปลา นะ ใส่ลงไปด้วย เผ็ดเปล่าวะเนี่ย สำหรับเรามันไม่เผ็ดหรอก แต่ทำถ้าถ้วยเบ้อเร่อเลย คงไม่เผ็ดหรอกมั้ง ต้องให้ละลายให้หมด ไม่งั้นเป็นก้อนซวยเลยฝรั่งกินโดนเผ็ด มีพวกผักชีลาวพวกสมุนไพรของเขา อันนี้ก็ข้นแล้วแหละนี่ น่าจะเขาใส่อะไรไม่รู้ น่าจะเป็น เอ่อ นมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย ยายก็ไม่รู้หรอก อันนี้คือมั่วนะคะ ยายไม่มีสูตรนะคะ เพราะว่า ฝรั่งเขาไม่ได้กิน ฝรั่งเขาไม่ได้กินในนั่น ไม่ได้กินเผ็ดเหมือนเรา ยายก็มั่วเอา ใส่กะทิไปนิดนึง ปรุงรส น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึง น้ำมันหอยหน่อยนึง อร่อยเหาะ ใส่เนื้อปลานิดนึง ยายสับไหมไอ้ที่เศษเศษหางหางมัน เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรมาก ชิมรสเอา ไม่ได้วัดไม่ได้ตวงนะคะ ห่อหมกไทยฝรั่งนะคะ ห่อหมกไทยฝรั่ง ว่าสี สีในกล้องไม่ค่อยแดง มีปลานะคะ ได้แล้วหนึ่งเมนู อันนี้เราทำไว้ได้เนาะ แล้วก็ไปอบ ตอนเย็นค่อยมาอุ่น เราทำตอนเย็นทีเดียวเลยมันไม่ได้เนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใช้อบเอา อุ้ยถ้ายายรู้ว่าปลาเยอะอย่างนี้มาสับเนื้อใส่อีก เอาเนื้อมาสับใส่อีกให้มันข้นๆ เอาพริกแดงมาใส่ดีกว่า
Und machst du alles richtig oder muss ich aufpassen? Du.
ลงเตาอบ ไปไปจัดโต๊ะก่อน เข้ามาหกโมง อันนี้สี่โมงแล้ว